ขอนอบน้อมต่อพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม กราบขอโอกาสกล่าวธรรมะกับญาติธรรมที่เข้ามาฟัง คลิปเสียงนี้และข้อมูลที่จำเป็น อนุญาตให้นำไปเพื่อทำสื่อของกลุ่มปัญญาวิมุตติ เผยแพร่ธรรมะให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง สามารถเผยแพร่ได้เป็นสาธารณะในทุกช่องทาง และใช้ได้ตลอดไป ข้อมูลที่ให้มานี้เป็นมุมมองส่วนตัวจากประสบการณ์ ก่อนที่ จะได้เข้ามา รับทราบเรียนรู้เข้าใจถึงธรรมะของ พระอาจารย์ธีร พระไร้นามนั่นนะ การศึกษาของ เราเนี่ยมันก็จะเป็นไปตาม ลักษณะที่ว่าช่วงไหนมีโอกาส แสวงหาได้อย่างไรก็แสวงหาไปเช่นนั้นนะ บางครั้ง เราก็ พบพ่อแม่ครูอาจารย์ที่สอนเรื่องของวิมุตติสมมุติให้เราสามารถที่พอจะมองออกได้ว่าทุกอย่างในโลกเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมุติก็พอจะเข้าใจขึ้นมานะเราก็พบอีกท่านหนึ่งสอนเรื่องดูจิตเราก็ดูไปจนกระทั่งสามารถหลับไปพร้อมกับการดูจิตตื่นขึ้นมาความรู้สึกก็ยังดูอยู่ที่จิตต่อไปอย่างนี้นะ แต่การที่จะทำเช่นนั้นได้เนี่ยมันจะต้องมีแรงผลักดันจากการประสบทุกข์อย่างหนักนะ อย่างสาหัสเลย นะจึงจะมีแรงผลักดันนะทำให้เราไป เรียกว่าปฏิบัตินะได้แล้วก็จนถึงขั้นนั้น นะ แล้วก็มีพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้ พิจารณาไตรลักษณ์ไป นะเราก็พิจารณาบ้างไม่พิจารณาบ้างเพราะว่าเราก็ ไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ของในเรื่องนี้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์นะก็คงใช้ชีวิต ของชาวบ้านปกติทำงานไป ดูแลตัวเองเลี้ยงชีพดูแลครอบครัวดูแลบุปการีอย่างนี้ก็เวลาก็ผ่านไป เวลาก็ผ่านไป ตำแหน่งหน้าที่ก็การงานก็มากขึ้น นะสุขภาพก็แข็งแรงน้อยลงไปเรื่อยๆนะ ก็ เวลาที่ว่าจะไปหาปฏิบัติหรือศึกษานี่ก็ต้องหา ด้วยตัวเองตามวิทยุหรือไม่ก็ ในตำรับตำราสิ่งตีพิมพ์ต่างๆในสมัยก่อนนะ แล้วก็ ไปนั่งปฏิบัตินะดูลมหายใจตามวัดหรือสถานที่อื่นๆที่เขาจัดให้มีกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยนะ มันก็ไม่ค่อยจะได้อะไรนะ ยกเว้นแต่ว่าเรารู้สึกสบายใจว่าฉันนี่ได้ทำความดีแล้วนะมันก็ ส่วนใหญ่มันก็ประมาณแค่นั้นนะ บางครั้งก็อาจจะได้ขับรถไปรับส่งพระบ้างอะไรก็ประมาณนั้นนะ ก็เท่านั้นไม่ได้เกิดปัญญามากมายขึ้นมา ต่อมาก็ เกษียณอายุแล้วก็ 2-3 ปีต่อมาก็คุณแม่ก็เสียไปแล้วในพรรษาถัดไปเนี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เมตตา สนับสนุนให้ บวช เราก็บวชไปเรื่อยๆมันก็ ไม่ได้ก้าวหน้า อะไรขึ้นมานะมันก็ได้แต่ความสงบนะ แล้วก็ได้ฟังธรรมะทั่วไปบ้างนะซึ่งบางครั้งเนี่ยเราฟังธรรมะทั่วไปเนี่ยมันรู้สึกว่าเรารู้มาหมดแล้วอ่ะเนี่ยอยากจะได้ฟังอะไรให้มันแบบ คลายความสงสัยที่คาอยู่ในใจแล้วก็ให้มันแหมมันถึงใจหน่อยมันก็ไม่เจอ จนกระทั่ง เมื่อช่วงต้นพรรษาเนี่ย ก็มีโยมคนหนึ่ง เขาก็ แนะนำให้ฟัง ธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นามซึ่งในช่วงแรกเนี่ย เราก็ไม่ได้สนใจอ่ะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเกิดตั้งใจฟังขึ้นมาก็รู้สึกโอ้ถูกใจมาก นะ มันแบบโพล่งใจอ่ะนะใจมันโพล่งออกมานะแล้วก็ถึงบางอ้อนะคลายความสงสัยหลายๆข้อเลยครบพลไปนะ หลายๆข้อที่ ค้างคามันอยู่ในจิตใจเนี่ยบางเรื่องนี่เป็น10 ปีเลยนะ30 ปี40 ปีอย่างเนี้ยก็สงสัยไม่คลายมาฟังธรรมะนี่ไม่กี่คลิปนะก็เกิดความเข้าใจขึ้นมาเลยนะจึงฟังต่อเนื่องมาเรื่อยตลอดพรรษาที่เหลือ ต่อมาก็หลังจากที่รับกฐินแล้วเนี่ยก็จึงได้ติดต่อผ่านแอดปัญญา9เข้ามาในกลุ่มปัญญาวิมุตติก็เพื่อจะรับการศึกษาแนะนำต่อไปนะ จากการที่ได้เข้ามาพบกับธรรมะของ พระอาจารย์ธีร พระไร้นามเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเป็นธรรมะที่ใช้ภาษาง่ายๆเป็นธรรมชาติ และพูดถึงเรื่องจิตโดยตรงนะดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้อง มีความลำบากเดินทางปฏิบัติที่โน่นที่นี่ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองมากมายนะ แต่สามารถที่จะ ทำได้ ในทุกแห่งทุกๆเวลานะ เราจะเห็นว่า ธรรมะ เนี่ยได้กล่าวให้เราเข้าใจว่าธรรมชาติทั้งหมดเนี่ย ที่มีอยู่ใน ตลอดห้วงจักรวาลนี้และในจักรวาลอื่นๆตลอดทั่วทั้งอนันตจักรวาลในทุกๆมิติเนี่ย สามารถแบ่งออกได้เป็นสองส่วนด้วยกันนะ ส่วนหนึ่ง ก็ได้แก่ส่วนที่เรียกว่าสมมุตินะ เราก็สมมุติขึ้นมาว่ามันเรียกว่าสมมุตินะเป็นสิ่ง ที่รู้เห็นได้ นะสัมผัสได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะล้วนแต่เป็นสิ่งปรุงแต่ง สร้างขึ้นมาได้เกิดขึ้นมาจากเหตุ นะ รู้เห็นสัมผัสได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ก็เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องหมดไปนะอีกธรรมชาติหนึ่ง ก็คือส่วนที่เป็นวิมุตตินะเป็นสภาพที่ตั้งอยู่ไม่แปรเปลี่ยน ไม่เกิดไม่ตายรู้ได้ด้วยจิตแต่จิตนี้จะต้องเป็นอิสระจากสมมุตินะ กลับมาพูดเรื่องสมมุติต่อ สมมุติก็ได้แก่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นได้ยินรู้รสสัมผัสได้ด้วยร่างกาย แม้กระทั่งความคิดนึก นะอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาในจิตในใจของเราการปรุงแต่งจินตนาการเรื่องต่างๆทั้งหมดนี้ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องสมมุติเป็นสิ่งสมมุตินะรู้ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป สมมุติเนี่ย มีอันตรายหากเรารู้ไม่ทันจะก่อให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเช่น เวลาเราเห็นสิ่งหนึ่ง เป็น ลำลำสูงขึ้นไปมีแขนงยื่นออกมาเราก็เอาป้ายชื่อในใจเราเนี่ยนะไปติดไว้ที่ต้นไม้ เราเรียกว่าต้นไม้ แล้วเราก็ยังสามารถจะปรุงแต่งต่อไปได้อีกว่า สวยงามหรือรกหรือไม่ก็ ปรุงแต่งได้ว่าเป็นประโยชน์หรือไม่เป็น ชอบหรือไม่ชอบเช่นนี้ก็เกิดตัวตนขึ้นมามีตัวเราขึ้นมาเพราะสิ่งที่จะสร้าง สมมติอื่นได้ก็จะต้อง เกิดความมีตัวตนนึกว่ามีตัวตนขึ้นมาก่อนนะมีตัวเองเนี่ยขึ้นมาก่อนนะ เมื่อมีตัวเองขึ้นมาแล้วมันก็จะพากันไปก็ สมมุติเรื่องต่างๆให้เป็นโน่นเป็นนี่ขึ้นมานะ ดังนั้นทุกอย่างจึงเป็นสมมุติขึ้นมาหมดวันหนึ่งก็จะต้องสลายหายไปนะ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อมีตัวเราแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมามันก็เกิดความเห็นแก่ตัวเห็นแก่เรานะเมื่อมีตัวตนก็เห็นแก่ตัวใช่ไหม แล้วก็ จะนำมาซึ่งความอยากต่างๆเพื่อมาบำเรอความอยากของตัวเนี่ยนะซึ่งจะก่อให้เกิดความทุกข์แก่ตนเองและคนอื่นๆได้นะ หากเรารู้ทันสมมุติเราก็จะเห็นว่าความคิดนะสิ่งต่างๆเนี่ยหรือร่างกายของเราเนี่ยสามารถทำงานได้โดยอิสระจากตัวเรานะ ความคิดเขาจะคิดอะไรเขาก็คิดได้เขาอยากจะจำอะไรหรือลืมอะไรหรือลืมอะไรเขาก็ทำได้มีทัศนคติของตัวเองยังไงก็ได้ส่วนร่างกายเนี่ยเขาก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขาโดยไม่ต้องมีตัวเราไปแทรกแซงเลยนะ แต่ตอนนี้อยู่ด้วยกันเราก็ใช้ประโยชน์ จากเขาไปนะ ซึ่งหากเรารู้ทันความเป็นตัวเป็นตนอันนี้นะ เราก็รู้ทันสมมุติคือรู้ทันสมมุติเนี่ย ความเป็นเราจะค่อยๆหายไปนะซึ่ง ในส่วนของการละวางเช่นนี้อยากจะแนะนำให้ไปฟังคลิปพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เนี่ยใน ที่ชื่อว่า EP 74 เมื่อเราวางสมมุติได้รู้ทันแล้วก็วางสมมุติได้แล้วเนี่ยวิมุตติคือจิตแท้ดั้งเดิมของเราก็จะโพล่งเป็นอิสระขึ้นมานะจากการที่เคยถูกสมมุติหรือตัวตนเนี่ยกดทับออกมาเป็นเวลานานนะดังนั้นจึงพูดได้ว่า วิมุตตินั้นรู้ได้ด้วยจิตหรือจิตรู้จิตนั่นเองนะ สุดท้ายเนี่ยก็ จะเล่าให้ฟังว่าการใช้ชีวิตต่อมาเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินไปต่อไปได้ตามปกติแหละไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่เราจะมีความต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้นไม่หวังสิ่งตอบแทนนะความทุกข์ต่างๆเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้ามาเกาะเกี่ยวทำร้ายจิตใจเราได้ดังที่เคยเป็นนะ จึงขอแนะนำทุกท่านเนี่ยให้เข้ามาฟังคลิปธรรมะในช่องพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ซึ่งมีการเผยแพร่ในหลายภาษา แล้วก็หลายช่องทาง แล้วก็กิจกรรมในกลุ่มปัญญาวิมุตติเนี่ยจะไม่มีการเรียอะไรดังใดทั้งสิ้นไม่มีค่าสมัครไม่มีการทำกฐินผ้าป่านะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจง ถึงซึ่งความพ้นทุกข์และให้ทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของการ สร้างโลกนี้ให้เกิดสันติภาพขึ้นมาสาธุสาธุสาธุ